สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิดีโอ Intro Free Fire Max นะครับผมมันมาก ๆ เลยนะครับผมแล้ววันนี้พี่จะพูดถึง Free Fire Max นะครับสำหรับคนที่จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับ เหลืออีก 6 วันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ กับการรับไอเทมถาวรจาก Free Fire Max นะครับผมก็นี่เลยข้อความมันเด้งเข้ามาแล้วนะครับผมมีมันบอกว่า FF Max นะครับผมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการวันที่ 28 นะครับ ก็เหลือเวลาวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหม 22 23 24 25 26 27 เหลืออีกประมาณ 6 วัน 7 วันนี้เองนะครับผมก็วันนี้นะครับสำหรับคนที่จะพลาดโอกาสนี้อย่าพลาดโอกาสเลยแค่ลงทะเบียน 3 ทีเท่านั้นแหละ ได้ไอเทมถาวรไปเลยนะครับ ได้อะไรมั่งครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ พี่จะขึ้นให้นะครับผมนี่เลยเป็นกล่องดวงใจไซเบอร์แม็กนะครับแล้วก็แพ็คโกลเด้นไซเบอร์ผู้หญิงแล้วก็บอร์ดแม็กนะครับซึ่งพวกนี้มีเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับผมเกี่ยวกับแม็กเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดไอเทมถาวรนี้นะครับผมก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกนะครับผมก็คือมันเหลือเวลาอีก 6 วันใช่ไหมครับแค่ลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับผมแนะนำให้ดูให้จบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยจะไม่พลาดจากไอเทมจากอนาคตเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมก็พูดพร่ำทำเพลงมันก็ช้าเกินไปนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า Free Fire Max คืออะไร Free Fire Max คือตัวเกมที่พัฒนามาจาก Free Fire ธรรมดาซึ่งใช้ ID เดียวกันเรามี ID เดิมก็ใช้ ID เดียวกันได้นะครับผมซึ่งมันจะเป็นตัวเกมอีกตัวเกมหนึ่งแยกออกมาเลยนะครับซึ่งภาพเสียงอรรถรสในการเล่นนะครับดีมากๆเลยและสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้า1ล้านคนแรกนะครับผมก็คือ6วันสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะได้เซตแบบที่พี่โชว์เมื่อกี้เลยไซเบอร์ Golden Saber ผู้หญิงนะครับผมซึ่งเป็นเซตสีทองสวยมากเลยแล้วก็กล่องดวงใจอีกสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็เหลืออีกประมาณ ถ้านับไม่ผิดวันนี้ก็น่าจะเป็นเหลืออีก 300,000 คนนะครับจนถึง28นี้ก็น่าจะจบแล้วครับก็คือจบเลยก็ได้กันทุกคนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ลงทะเบียนก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับผม แล้วยังไม่จบเพียงนั้นครับนี่คือเซตแรกครับยังมีเซตที่2อีกนะครับผมนี่เลย เลื่อนลงมาครับผมจะเจอตรงนี้นะครับผมก็คือเซตที่2ก็คือนี่เลยเป็นเซตที่2มีกล่องด้วยนะครับผมแล้วอะไรอีกก็สำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะพี่จะคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับผมวางไว้ใต้คอมเมนต์นี้ครับก็กดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะพาเข้าไปกดเข้าไป Google Play นะครับก็จะไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูเดี๋ยวขออธิบาย ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับ Free Fire Max ครับซึ่งเป็นตัวเกมเดียวกันซึ่งอัพระดับเอฟเฟกต์เสียงอรรถรสในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟิกหรือโหมด 4v4 ทุกอย่าง map ใหม่ล็อบบี้30 องศาโอ้โหแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมและยังแจกไอเทมถาวรฟรีๆสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่เป็นไรครับดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดยังไม่ลงทะเบียนจะเสียใจทีหลังก็ไม่ได้นะครับผม ถือว่าพี่บอกแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยสามารถสร้างห้องได้สร้างพื้นที่ map ได้อะไรไปได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมกับ Free Fire Max นะโอเคมาเรามาจัดเต็มกันดีกว่านะครับกับ Free Fire Max สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแชร์ให้เพื่อนๆส่งให้เพื่อนๆดูด้วย หรือแชร์ไปกลุ่มต่างๆก็ได้ครับช่วยพี่หน่อยนะครับผมก็ช่วยกันเนาะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับฝากแชร์คนละ1แชร์นะกดไลค์กดแชร์แชร์แล้วไปโพสในกลุ่มด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผม เซตแรกเราจะได้ตัวนี้นะครับผมเซต2เราก็จะได้ตัวนี้นะครับและต้องน้องต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมเชิญเพื่อนพี่จะคัดลอกลิงก์ตัวนี้วางไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือด้านล่างนี้เลย พี่จะเขียนว่าลิงก์ลงทะเบียน Free Fire Max เมื่อน้องกดเข้ามาปุ๊บมันจะให้ล็อกอิน Facebook หรือ Twitter หรือ VK หรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่ Facebook ก็ง่ายสุดนะครับเป็นของน้องคือ ID น้องแหละปุ๊บน้องก็กดเข้าไปที่ Google นะครับ Google Play นะครับ Google Play จะพาเข้าไปที่นี่เลยแล้วน้องก็กดเปิดแอป Play Store นะครับมันก็จะพาเข้าไปอีกพาเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่เลย นี่น้องๆก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าไม่ต้องกดคำว่ายกเลิกลงทะเบียนครับถ้ากดยกเลิกคือจะฟาวนะครับผมก็จะไม่ได้กล่องแม็กด้วยนะครับผมนี่เลยลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้พร้อมก้าวสู่สมรภูมิและประสบการณ์สุดขั้วนะครับผมหรือ ขั้นสุดนั่นแหละประมาณนี้ก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลงทะเบียนนะครับก็รับไอเทมถาวรวันที่ 28 นะครับมีคำตอบแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมเชิญเพื่อนอีก 5 คนสำหรับคนที่ไม่ลงทะเบียนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยย้ำเลยนะครับผมไม่ต้องเข้าเกมเลยพี่จัดหามาให้โดยตรงเลยนะครับผมง่ายๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะเราจะได้ชุดนี่เลย แพ็ค Golden Cyber นะครับผู้หญิงโคตรเท่เป็นสีทองนะครับแล้วก็กล่องแม็กนะครับแล้วก็บอร์ดไซเบอร์แม็กนะครับผมโอ้โหของฟรีแบบนี้ประมาณมูลค่านี่ตก 2,000 กว่าเพชรนะครับผมก็นี่เลยก็อย่าลืมนะครับเป็น1ล้านคนแรกที่ลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับผมเชิญเพื่อนอีก5คนก็จะได้เซตนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่ช่วยพี่ติดอันดับ10อันดับแรกนะครับผมก็พี่จะสุ่มแจกเพชรนะครับผมทั้งหมด10รางวัลเลยนะครับผมณตอนนี้พี่อยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเอาลิงก์พี่ไปแชร์เพื่อนๆกดก็ได้ครับง่ายๆนะครับผมหรือจะแชร์คลิปนี้ออกไปตามกลุ่มก็ได้ครับฝากคนละแชร์นะครับผมช่วยกันนะครับผมช่วยกันนะสำหรับคนที่ติดตามช่องนี้นะช่วยพี่หน่อยนะครับผมช่วยหน่อยนะครับผมประมาณนี้เลย เสื้อสวยๆอะไรเท่ๆแบบ คนอื่นไม่มีแต่เรามีอ่ะเราเป็น1ล้านคนที่มีอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนอีก5คนก็ได้เซตที่2นะครับ ให้มัน balance กันนะก็อย่าลืมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างก็คือไม่ใช่ดาวน์โหลดหรอกลิงก์ลงทะเบียนพี่เขียนว่าลงทะเบียน Free Fire Max นะครับประมาณนี้เลยนะครับอย่าพลาดนะครับฝากแชร์คนละแชร์ลงกลุ่มนะครับช่วยกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับหรือจะแชร์เพื่อนๆก็ได้ครับเอาลิงก์พี่ไปเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมโอเคสำหรับกิจกรรมโมโคก็เรียบร้อยนะครับผมพี่สอนหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ตรงไหน เข้าไปในช่องพี่นะครับไปเลื่อนหาดูว่าพี่ทำให้หมดแล้วมันจะเป็นปลุกพลังเอ่ยพลังใหม่เอ่ยไอเทมถาวรอะไรพี่ทำให้หมดเลยนะครับผมซึ่งพลังใหม่โมโคอิกนิมานะครับซึ่งโคตรนาน mark แบบ mark โคตรโหดกระโดดยิงนะครับผม mark ทีเดียวศัตรูวิ่งไปพักนึงยังเหนื่อยอ่ะคือเหนื่อยคือมันยังเห็นนี่เหรออะไรประมาณนี้ศัตรูวิ่งแอบยังเจอนะครับกับโมโคอิกนิมานะครับซึ่งปลุกพลังแล้วสุดขั้วไปเลยนะครับบอกเลยนะครับงานนี้นะกับโมโคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมไปปลุกพลังกันนะครับผมและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า Free Fire Max นะครับบอกเลยนะครับผมไปลงนะครับผมพลาดไม่รู้ด้วยนะและท่าทางนี้มาวันที่เท่าไหร่มาวันที่เท่าไหร่มาวันที่25วันเดียวเท่านั้นครับเล่นโหมดไหนก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูเนาะโอเคสำหรับคนที่ไม่รู้ทำคลิปก่อนล่วงหน้า1วันโอเคไหมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมปลดล็อกร้านค้าเฮดิซอร์โอเคต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของ ชุดเปรูก็คือเจเทมเด็ด7วันนะครับผมซึ่งทำภารกิจ รายวันนะครับผมวันละ3โทเค็นเท่านั้นนะครับผมวันละ3 3 3โทเค็นนะครับยาวไปถึงวันที่26เลย ก็แลกชุดนี้เลยชุดเปรูสีแดงนะครับผมมาก็อย่าลืมทำกันนะครับและสำหรับคนที่กด skip มานะครับ ขอร้องนะครับผมลงเถอะครับโอ้โหพี่จะทำไงดีอะคือขอให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเถอะไอเทมถาวรแบบนี้มันไม่มีขายนะครับผมซึ่ง มันจัดแบบมันเป็นของ Free Fire Max ซึ่งเป็นตัวเกมเดียวกันเราสามารถใส่ได้ทั้ง Free Fire เก่า Free Fire Max นะครับผมก็พี่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับวางไว้ใต้คอมเมนต์แล้วฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับผมเอาลิงก์ที่ไปก็ได้นะครับฝากด้วยนะครับก็จะได้ไอเทมถาวร ทุกคนเลยครับย้ำนะครับหมดวันที่26นี้เองนะครับช่วยกันนะครับผมลงทะเบียนก็ดีนะครับกดเข้ามากดลิงก์พี่ปุ๊บก็ลงทะเบียนล็อกอิน Facebook นะครับกด Facebook ก็จะได้นะครับผมกดลงทะเบียนล่วงหน้าใน Play Store นะอย่าลืมไปลงทะเบียนการฝากแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันคลิปต่อไปครับผม